มาครับเตรียมจับกุ้งกันนะครับตอนนี้เราใช้เป็นประตูผีนะ นี่ กุ้งจะเข้าจากด้านนี้อย่างเดียวครับทีแรกตอนแรกเราใช้อวนนะครับ นี่กุ้งขาวเยอะ วิธีการลงก็ค่อยๆใช้มุ้งเขียวล้อมกุ้งครับมุ้งเขียวกันกุ้งนะครับแล้วก็มีผ้ายางกันน้ำครับ บังคับน้ำไม่เข้าทางเดียว ครับไปแล้วครับตอนนี้เริ่มต้อนกุ้งออกแล้ว จมแล้วจมแล้วกุ้งเขียวจม
ไม่พอตัดใหม่ได้ลวด
นี่ลักษณะประตูเราก็จะทำเป็นรูปทรงตัวทรงกรวยนะครับ เข้าหาตัวท่อนะครับ เราวางประตูในจุดที่ลึกที่สุดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตำแหน่งประตูแล้วนะครับจุดที่ลึกที่สุด เราก็ใช้ไม้ปักครับ กันน้ำครับ แล้วต่อไปก็จะใช้ผ้ายางครับสีน้ำเงินนั้น เตรียมกันน้ำครับบังคับน้ำให้เข้าประตูทีเดียว ครับ เริ่มเอาผ้า ยางนะครับนี่ยางหน้ากันน้ำนะครับบังคับน้ำให้เข้าประตูอย่างเดียว เดี๋ยวเราก็ใช้ท่อนี้ดึงน้ำครับแล้วกุ้งก็จะเข้ามา แล้วก็ขึ้นรถ ครับหลังจากที่ ทำเสร็จแล้วครับมาเริ่มกัน พอลงลุ่มเปล่า ต้องเดินหน้าเลยป่ะ เอาละ มาครับลุยครับ ครับแสดง มาแล้วครับหลังจากนี้ดึงน้ำได้หน่อยครับกุ้งเริ่มเข้าแล้ว นี่มือออกครับเสียหลุย ครับ ผมลงไปไล่กุ้งเลย ตัวใหญ่ปะใหญ่ใหญ่ ต้อมถือพุ่งเลยปะ ฮะ ได้นะ เดี๋ยวไม่ได้
แล้วกุ้งอะไรพี่
ค่ายประมง เครื่องตั้งอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เริ่มลงมาแล้ว
ได้คนละ20นะหรอ
เออได้ทำปะ
ได้เลย
พี่ไม่ทำเลยเกียรทำเรื่องเยอะ
เห็นต้องพวกพี่ป้อมทำมากี่เขาเดือนแล้ว
เออ โอ้เล็กน่ารักเลยนะ